ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ที่ไม่เคยมาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แต่มีหนังสือส่งตัวจากโรงพยาบาลอื่นมารักษาต่อ ต้องทำยังไงกันบ้าง มาดูกันเลย โดยขอให้ผู้ป่วยเตรียมเอกสารต่อไปนี้ให้พร้อมนะคะ หนึ่ง หนังสือส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัด สอง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง หรือหากผู้ป่วยเป็นเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี ใช้เป็นสูติบัตรตัวจริง หรือสำเนาได้ค่ะ เมื่อมาที่โรงพยาบาลแล้วให้ลงทะเบียนที่ตู้คีออส หน้าอาคารภปร เพื่อยืนยันตัวตนและรับใบนำทาง โดยจะได้รับใบนำทางอักษร เอ จากนั้นรอเรียกคิวที่โซนสีเหลือง หน้าช่องบริการ หนึ่งถึงสี่ ชั้น จี อาคารภปร เพื่อพบพยาบาลคัดกรอง หลังพบพยาบาลคัดกรองแล้วให้ท่านรอเรียกคิว เพื่อลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่โซนสีเขียว หน้าช่องบริการ ห้าถึงสิบสี่ เมื่อผ่านกระบวนการทั้งหมดจะได้รับการนัดหมายเพื่อพบแพทย์ต่อไปค่ะ ในครั้งต่อๆไปที่มาใช้บริการผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ที่ใบส่งตัวยังไม่หมดอายุ และครอบคลุมโรคที่ต้องการรักษา สามารถขึ้นไปยังชั้นตรวจ และกดตู้คีออส เพื่อรอคิวรับการรักษาได้เลยค่ะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ซื่อสัตย์รับผิดชอบ เอื้ออาทร หากสงสัยหรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ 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 สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท จุฬา ฮอสพิทอล ได้เลยค่ะ